วิธีคิดแบบเศรษฐี วิธีคิดแบบสมองเศรษฐีคิดแบบไหนคะ ก็คิดที่ วันนี้ถ้าคุณอยากเป็นแบบไหน ให้เปลี่ยนจากภายในก่อน เพราะคนส่วนใหญ่จะเปลี่ยนจากภายนอกก่อน วันนี้จะดูดีกว่าไหมถ้า เรายัง เกิดมาทั้งชีวิตเรามีศักยภาพที่ ดูสวยดูดีตลอดเวลา แต่บางคนไม่ไม่คิดแบบนั้นค่ะ พอถึงวัยสี่สิบก็ขาลงแล้ว เพราะว่าไม่ใส่ใจไม่ดูแลตัวเอง เพราะฉะนั้นศักยภาพของเรา เปลี่ยนที่ภายในก่อน ดูแลร่างกายดูแลภายในดูแลจิตใจและความคิดของเราที่เปลี่ยนไป ใช่ไหมคะ แล้วพอเปลี่ยนภายในได้แล้ว ภายนอกก็จะตามมาเองค่ะ เปลี่ยนแค่ภายในก่อนภายนอก ทุกอย่างมันจะตามมาเอง ลักษณะการแต่งตัวลักษณะ มันมาจากภายในทั้งสิ้นค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรวยอยากเป็นเศรษฐีเราต้องคิด แล้วก็เปลี่ยนจากภายในก่อน ศักยภาพของเรา ดึงออกมาใช้ค่ะว่าเรายังสวยยังหล่อยังดูดีอยู่ตลอดเวลาถ้าเรา กล้าที่จะเปลี่ยน เพราะฉะนั้น หลายคนไม่ยอมเปลี่ยน ยอมตั้งแต่อายุสามสิบสี่สิบขึ้นไปยอมแล้ว ทำให้สุขภาพร่างกายเราเป็นขาลงและดูแก่ปล่อยเนื้อปล่อยตัว แต่ถ้าเราคิดแบบ สมองเศรษฐีคิดที่อยากจะเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนจากภายในเปลี่ยนจาก mindset ของเราก่อน I am ของเราก่อน แล้วสิ่งที่ตามมาภายนอก มันเปลี่ยนไปเองอัตโนมัติค่ะ วันนี้ถ้าเราดึงศักยภาพของเราออกมา ดูซิว่าเราสวยและหล่อได้มากแค่ไหน เรามีดีอะไรบ้าง เราดึงตัวเองออกมาค่ะ อย่ายอมแพ้ อย่ายอมหยุด สิ่งที่เราเปลี่ยนได้ก็คือตัวเองเปลี่ยนภายใน เปลี่ยนภายในก่อนเลย เปลี่ยนทุกอย่าง ให้ใสสะอาดแล้วก็ มันจะเปลี่ยนภายนอกเองโดยอัตโนมัติ ทุกอย่างจะดูดีไปหมด perfect ไปหมด เพราะหลายๆคนก็เปลี่ยนส่วนมากจะเริ่มจากภายนอกก่อน อย่างเช่น คนที่เขาสูบบุหรี่หรือดื่มเหล้า ถ้าเรา ลองเอาเหล้าหรือบุหรี่ไปไปยื่นให้เขา แล้วเขาตอบว่า ไม่ค่ะ ไม่ครับ แสดงว่าอะไรคะ เขาเปลี่ยนจากภายใน เขากำลังจะเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ไง แต่เราไปยื่นให้เขา เขาก็ไม่เอาอยู่ดีอ่ะ เพราะภายในเขาเปลี่ยนแล้ว เราก็เหมือนกันค่ะ